ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเนื้อหาในวิชาการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ คลิปนี้เราจะดูในส่วนមេរៀន 55 นะครับ บทเรียนที่ 55 นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ ល្ង ល្ពោ ល្មោ ល្វោ សក សង សញ សដ សណ សប សម សល សវ សអ ល្ងាច ល្ពៅ ល្មុត ល្វីង ស្ង ស្ករ ស្កូវ ល្វើយ ស្ញើប ស្ដោះ ស្វា ស្បែក ស្អាត ស្មៅ សាលា ស្នប់ ស្បែកជើង ថ្ងៃល្ងាច ផ្លែស្វាយ ស្មោះត្រង់ ដៃស្ដាំ ត្រីស្ង ស្វិតស្វាយ ស្វិតស្វាញ ស្អុះស្អាប់ ស្លឹកឈើ ជីដូនខ្ញុំចូលចិត្តពិសាស្លាខ្ចី ចំការជីតាខ្ញុំមានដើមឈើស៊ីផ្លែជាច្រើន ដូចជា ដូង ស្លា ល្មុត ក្រូច និងចេកជាដើម ល្ពៅ ស្វា ครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ ก็ในบทเรียนที่ 55 นะครับ ก็เป็นเรื่องของพยัญชนะซ้อนนะครับ สำหรับเสียงควบกล้ำนะครับ ดูรายละเอียดได้ในหน้า 71 นะครับ ในหนังสือคู่มือการอ่านภาษาเขมรนะครับ ทีนี้ก็มีพยัญชนะเต็มมีตัวโลนะครับ ซึ่งเป็นเสียงอ่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวซอ ซึ่งเป็นเสียงแข็งนะครับ แล้วก็ลองไปดูแล้วกันว่าอ่อนนำอ่อนนะครับ อ่อนนำแข็ง แข็งนำอ่อน มันมีลักษณะแบบไหนนะครับ แต่หลังสุดนี่เป็นแข็งนำแข็งนั่นแหละ ลองดูครับ สำหรับคำศัพท์นะครับ อันแรกก็คือ ល្ងាច นะครับ โล อันนี้ต้องเขียนครบ เส้นมันขาดไป ល្ងាច แปลว่าตอนเย็นนะครับ ល្ងាចនេះជួបគ្នាนะครับ เย็นนี้พบกันนะครับ เป็นช่วงเวลาเย็น ถัดมาครับ ល្ពៅ มันมีหมู่บ้านชื่อบ้านระเภาเนาะ ในบ้านเขมรที่แปลเป็นชื่อไทยนะ มันมีบ้านระเภา แต่น่าจะมาจากคำว่าល្ពៅนะครับ หมายถึงฟักทองนะครับ ละมุด ละมุดก็คือละมุดนะเป็นผลไม้ละมุดของเรานี่แหละครับละวีงแปลว่าขมนะครับ สงอสงอแปลว่าต้มนะครับ สกอ สกอคือน้ำตาล สารให้ความหวานนะครับ สเกล สเกลก็คือ ผมงอกนะครับผมที่มันงอก ละเวย ละเวยก็แปลว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อย ยม โดยเจละเวยนะครับรู้สึกว่าผมเหนื่อยนะครับ สเยิบ มันมีลักษณะเหมือนขนลุกหรือเสียวนะครับ เสียวพอขึ้นไป ที่สูงเนี่ยก็เรารู้สึกสเยิบนะครับคือมันรู้สึกเสียวๆนะครับ สะดอแปลว่าถมน้ำลายนะครับ สวานี่แปลว่าลิงนะครับรูปนี้สวาสแบกสแบกแปลว่าหนังนะครับ หมายถึงว่าหนังสัตว์หนังอะไรนี่แหละหรือหนังของเราก็เรียกสแบกนะครับ ถัดมาครับสะอาด สะอาดแปลว่าสะอาดจริงๆก็คือไม่สกปรกด้วยแล้วก็ในเขมร ในภาษาเขมรสะอาดก็มีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือแปลว่าสวยด้วยนะครับ ถัดมาครับสเมา สเมาแปลว่าหญ้าสลาแปลว่าหมากนะครับต้นหมาก สนอบ สนอบนี่ไทย ที่สุรินทร์มีหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านสนบเนาะ แต่ตัวสนอบเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็นอุปกรณ์สูบลมสำหรับช่างตีเหล็กที่เขาใช้นะครับมันก็จะเป็นทำด้วย ต้นไม้แบบนี้แหละแล้วก็มีต่อท่อเข้าไปเตาตีเหล็กแล้วก็มี อะไรดีล่ะครับมันเป็นลูกสูบที่สูบอยู่ข้างในเหมือน จินตนาการเหมือนพวกลูกสูบจักรยานที่เป็นสูบมือนะครับแต่ว่าสมัยก่อนมันทำด้วยไม้ทั้งหมดเนาะมันเป็น อุปกรณ์สำหรับช่างตีเหล็กนะครับแล้วก็เวลาเขาจะสูบลมเข้าเตาไฟเขาก็จะ ขยับไอ้ตัวนี้แหละขึ้นลงขึ้นลงนะครับใหญ่ใหญ่พอสมควร ถัดมาครับสเบจึงนะครับ ก็แปลว่าหนังเท้าซึ่งมันแปลว่าก็คือรองเท้านั่นเองครับสเบจึงเนี่ยคือรองเท้านะครับ ทงไงละเงี้ยนะครับทงไงคือวันละเงี้ยคือช่วงเย็นนะครับก็คือเวลาเย็นนั่นเองนะครับ แพรสวายนะครับสวายคือต้นมะม่วงแพรก็คือผลนะครับแพรสวายก็คือผลมะม่วง สมอตรองนะครับตรองก็คือตรงสมอนี่แปลว่าซื่อสัตย์ สมอตรองก็คือเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะครับ ไดสดำนะครับไดก็คือมือสดำก็คือขวานะครับไดสดำคือมือขวา ไตรสงอสงอคือต้มไตรคือปลานะครับไตรสงอคือปลาต้ม สวัสดสวายสวัสดก็คือเหนียวนะครับสวายก็ ใช้คู่กับสวัสดมันมีความหมายว่าตระหนี่ทีเหนียวนะครับ สอสอับนะครับ สอก็คือร้อนแบบ ชื้นมากๆมันจะร้อนแบบอึดอัดเนาะสอสอับก็มีลักษณะการ อากาศที่มันร้อนแล้วก็ชื้นนะครับ มันไม่ค่อยสบายตัว สลักเชอนะครับสลักก็ใบนะครับเชอก็คือไม้สลักเชอคือใบไม้นะครับ ជីដូនខ្ញុំนะครับ คือยายของฉัน ចូលចិត្ត ចូលចិត្តแปลว่าชอบนะครับ จริงๆแปลตรงตัวแปลว่าเข้าใจนะ แต่ว่าความหมายโดยรวมของคำนี้คือชอบนะครับ ពិសាนะครับ ពិសាคือกิน ใน ស្លាខ្ចីนะครับ ស្លាខ្ចីก็คือหมาก หมากอ่อนนะครับ ខ្ចីก็คืออ่อนยังไม่แก่นะครับ ถัดมาครับ ចំការ สวน ជីតាខ្ញុំ ตาของฉัน មានដើមឈើ มีต้นไม้ ស៊ីផ្លែนะครับ ឈើស៊ីផ្លែก็คือไม้ผลที่มันกินผลได้นั่นแหละนะครับ ไม้สำหรับกินผล ជាច្រើនนะครับ จำนวนมาก ដូចជា ดังเช่น ដូងคือมะพร้าว ស្លាคือหมากนะครับ ល្មុតก็คือละมุดนะครับ ក្រូច แปลว่ามะนาวหรือส้มก็ได้นะครับ និងចេក และ ចេកก็คือกล้วยนะครับ ជាដើម เป็นต้นนะครับ เป็นต้น อันนี้ไทยก็รับมานะครับ คือคำว่าជាដើមเนี่ยแปลตรงๆเหมือนกับของไทยเลยนะครับ เป็นต้น ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ សូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ។